พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในช่วงที่โคโรนาไวรัสกำลัง กระจายอย่างรวดเร็วเนี่ย ทางพระศาสนาจักร ก็ไม่สบายใจ ที่เห็นลูกๆของพระศาสนาจักรต้องทนทุกข์ทรมาน จาก การที่ไม่มีโอกาสได้ทำมาหากินไม่มีโอกาสที่จะพบปะใครต่อใครและที่ร้ายกว่านั้นอีกก็คือไม่มีโอกาสที่จะไปวัดไปวา อย่างไรก็ตามก็ขอให้พี่น้องได้ตั้งใจดีๆแล้วก็พยายามดำรงชีวิตปกติ สุดความสามารถ ทำมาหากินเท่าที่จำเป็นเท่าที่ทำได้นะครับ วันนี้ก็อยากจะเสนอบทภาวนาสั้นๆ ให้พี่น้องได้สวด ข้าแต่พระเจ้า โปรดปกปักรักษาลูกทั้งหลายและครอบครัว ให้พ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย และโรคไวรัส พระองค์เป็นโล่กำบังที่เข้มแข็ง และความหวังเดียวของลูกทั้งหลาย และพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าโรคทุกชนิด ลูกทั้งหลายไว้ใจในพระองค์ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย อาเมน สวัสดีครับพี่น้อง